สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านฟังเป็นอีกเช้าหนึ่งที่เราทั้งหลายมาในการที่จะ เฝ้าเดี่ยวด้วยกันผมอาจารย์ประเสริฐ พรกีรติกุลจะนำเราในพระคัมภีร์กันดารวิถีในบทที่ 21 ตั้งแต่ข้อ 1 จนถึงข้อ 9
กันดารวิถี บทที่ 21 ข้อที่ 1 ถึง 9
เมื่อกษัตริย์เมืองอาราดชาวคานาอันผู้อาศัยอยู่ในเนเกบทรงได้ยินว่าอิสราเอลยกมาตามทางอาทาริมพระองค์ทรงมาต่อสู้กับคนอิสราเอลและทรงจับบางคนไปเป็นเชลย และคนอิสราเอลบนไว้กับพระยาเวห์ว่า ถ้าพระองค์จะทรงมอบชนชาตินี้ไว้ในมือพวกข้าพระองค์แน่นอนแล้วข้าพระองค์จะทำลายบ้านเมืองของพวกเขาให้สิ้นซาก แล้วพระยาเวห์ทรงฟังเสียงของคนอิสราเอลและทรงมอบชาวคานาอันให้เขาทั้งหลายก็ทำลายชาวคานาอันและบ้านเมืองของเขาจนสิ้นซากดังนั้นเขาจึงเรียกตำบลนั้นว่าโฮรมา พวกเขาออกเดินจากภูเขาโฮตามทางที่ไปทะเลแดงเพื่อจะอ้อมแผ่นดินเอโดมประชาชนเกิดความท้อแท้ระหว่างทางแล้วประชาชนก็ต่อว่าพระเจ้าและโมเสสว่าทำไมพาเราออกจากอียิปต์ให้มาตายในถิ่นทุรกันดารเพราะไม่มีอาหารและไม่มีน้ำเราเกลียดอาหารอันไร้ค่านี้และพระยาเวห์ทรงส่งพวกงูพิษมาในหมู่ประชาชน งูก็กัดประชาชนและคนอิสราเอลตายเป็นจำนวนมาก และประชาชนมาหาโมเสสกล่าวว่าเราทำบาปเพราะเราต่อว่าพระยาเวห์และต่อว่าท่านขอทูลวิงวอนพระยาเวห์ให้พระองค์ทรงนำงูไปจากเรา ดังนั้นโมเสสจึงทูลวิงวอนเพื่อประชาชน และพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงทำงูพิษตัวหนึ่งติดไว้บนเสา และทุกคนที่ถูกงูกัดมองดูงูนั้นก็จะมีชีวิตอยู่ได้ดังนั้นโมเสสจึงทำงูทองสำริดตัวหนึ่งและติดไว้บนเสาและเมื่องูกัดใครถ้าคนนั้นมองดูงูทองสำริดนั้นเขาก็มีชีวิตอยู่ได้
ในพระคัมภีร์ตรงนี้พระคัมภีร์ได้บอกแก่เรานะครับในตอนต้นเรื่องราวก็คือว่าเมื่ออิสราเอลนะครับเดินทางมานะครับยังไม่ทันไรเลยนะครับก็ถูกชาวคานาอันเนี่ยนะครับมาลอบโจมตีนะครับเขาก็จับเชลยไปจับไปเป็นเชลยนะครับสิ่งเหล่านี้ซึ่งดูในตอนต้นก็เหมือนกับว่า อิสราเอล พ่ายแพ้นะครับแต่จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้กำลังบอกแก่เรา ว่าบางทีนะครับเราอาจจะแพ้ในแนวรบ แต่ท้ายที่สุดเราจะชนะสงคราม เพราะว่าเมื่อเราได้อ่านลงไปเราก็จะพบว่าพระเจ้าได้ทรงโปรดนะครับที่จะสดับฟังอิสราเอลในการที่เขาได้ทูลต่อพระองค์และพระองค์ก็ได้ทรงนำพวกเขาในการที่จะเอาชนะนะครับคนคานาอันที่เข้ามาฉะนั้นในบางครั้งเริ่มต้นอาจจะดูเหมือนว่าเราเสียเปรียบนะครับเรา พ่ายแพ้นะครับแต่แท้ที่จริงแล้วนะครับมันเป็นการแพ้ในแนวรบแต่ว่าสุดท้ายเราจะชนะสงคราม นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าสอนนะครับแล้วจากนั้นต่อมาจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับว่าแต่เมื่อเขาเดินทางต่อไปเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์ได้บอกแก่เราว่าในข้อที่4นะครับประชาชนก็รู้สึกท้อถอยนะครับแล้วเมื่อเขาท้อถอยสิ่งที่พวกทำก็คือเขาก็บ่น นะและเขาบ่นและสิ่งที่เขาบ่นคือ บ่น ในสิ่งที่เป็นความสะดวกสบายเขาบ่นว่าอาหารที่เขากินเนี่ยมันไม่เหมือนกับอาหารที่เขากินที่ประเทศอียิปต์ หลายครั้งในชีวิตของเรานะครับพระเจ้าอวยพรแต่เรารู้สึกว่ามันยังไม่สะใจนะและนั่นเองคือเหตุผลที่เรารู้สึกไม่ ขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่พระเจ้าได้ประทานแก่เรา เมื่อเป็นแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพระเจ้า ก็เลยปล่อยเขานะครับ ที่พูดอย่างนี้ก็หมายความว่าไอ้งูพิษเนี่ยพระเจ้าไม่ได้สั่งให้มันมาเป็นกรณีพิเศษ จริงๆไอ้งูพิษเนี่ยในถิ่นทุรกันดารในทะเลทรายเนี่ยมันมีอยู่แล้วอะครับมันมีอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นถิ่นของงูเหล่านี้ แต่พระเจ้านี่แหละปกป้องพวกเขามาตลอด พระเจ้าปกป้องเขาตลอดเลย งูจึงไม่ได้ทำอันตรายอะไรเขา แต่เมื่อเขาบ่นต่อว่าพระเจ้านะครับพระเจ้าไม่ได้ลงโทษนะครับสิ่งที่พระเจ้าทำก็คือพระเจ้าปล่อยนะครับเหมือนในพระคัมภีร์โรมนะโรมบทที่1ก็ได้บอกแก่เราว่าเมื่อมนุษย์เราปฏิเสธพระเจ้าไม่ยอมให้พระเจ้าพระเจ้าก็ปล่อยเราและเมื่อพระเจ้าปล่อยเราสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือธรรมชาติบาปของเราก็จะออกมาแล้วก็ทำร้ายตัวเรา ที่นี่ก็เหมือนกันพระคัมภีร์กำลังให้เราเห็นอย่างชัดเจน งูเหล่านี้ก็ออกมาเลยนะครับเมื่อพระเจ้านะครับ ปล่อยนะครับคือให้เขาเผชิญนะครับกับสิ่งต่างๆตาม สถานการณ์จริงๆพวกเขาเองก็ ไม่สามารถนะครับที่จะจัดการกับ งูที่เกิดขึ้นมาได้เขาเองก็เลยใน ข้อที่ 7 ต่อมานะครับ ประชาชนก็มาหาโมเสสแล้วก็ได้สารภาพเขาพูดว่าเราทั้งหลายได้กระทำบาปเพราะเราได้บ่นต่อว่าพระเจ้า นี่เองเป็นสิ่งหนึ่งที่พระคัมภีร์ สอนเรา ถ้าเราต้องการที่จะพ้นนะครับจากการที่ถูกพระเจ้าปล่อยเนี่ยมีทางเดียวต้องรีบกลับมาแล้วก็ทูลต่อพระเจ้านะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้น ในที่นี่พระเจ้าก็บอกกับโมเสสว่าให้ทำงูตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ตั้งชูให้สูง ใครก็ตามที่ถูกงูกัดก็ให้มองนะครับที่งูนะสัญลักษณ์ตัวนี้แล้วเขาก็จะได้รับการรักษา บาปของคนอิสราเอลเกิดขึ้น จากการที่เขาไม่เชื่อ ว่าพระเจ้าจะ อุปถัมภ์บำรุงรักษาเขาจนถึงคานาอัน ความไม่เชื่อของเขาเป็นเหตุให้เกิดความบาปฉะนั้นการแก้นะครับการแก้พิษงูเนี่ย ก็เหมือนกัน บาปเกิดจากการไม่เชื่อ การแก้พิษบาปก็ต้องอาศัยความเชื่อ ฉะนั้นตรงนี้นี่เองพระคัมภีร์จึงได้บอกว่าใครก็ตามที่มองดูการมองดูก็คือการเกิดความเชื่อนะครับฉะนั้นการมองดู พระเยซูเป็นตัวอย่างนะพระเยซูงูเป็นตัวอย่างถึงพระเยซูพระเยซูคือตัวจริงสำหรับแก้พิษแห่งความบาป บาปอันเกิดจากความไม่เชื่อ เราไม่เชื่อนะครับว่าพระเจ้าจะสามารถที่จะกู้เราให้รอดเพราะเราไม่เชื่อนี่แหละเราก็เลยอยู่ในความบาปฉะนั้นการที่เราจะได้รับการลบล้างความผิดบาปนั้นก็โดยการมองดูที่พระเยซูนะครับมองดูที่พระเยซู เหมือนกับคนอิสราเอลในเวลานั้นเขาได้รับการรักษาเพราะเขามองไปนะครับที่งูที่พระเจ้าบอกว่าถ้าทำแบบนี้นะเจ้าจะได้รับการรักษาให้หายเช่นเดียวกันพระเจ้าก็ได้บอกกับเราว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวคือพระเยซูคริสต์ฉะนั้นผู้ที่เชื่อและวางใจฉะนั้นการมองดูการเข้ามานะครับสู่ความจริงในองค์พระผู้เป็นเจ้าทางพระเยซูคริสต์ นั่นแหละเป็นเหตุให้เราได้รับการรักษาขอพระเจ้าอวยพระพรให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าบางครั้งเราอาจจะท้อถอย แต่เมื่อเราทั้งหลายสามารถที่จะเข้าสู่พระวจนะของพระองค์เราก็จะได้รับการหนุนจิตชูใจ นำมาสู่ทางที่ถูกต้อง ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะเชื่อและวางใจเหมือนดังอิสราเอลที่มองดูงูทองเหลือง เราจะมองดูที่พระเยซูคริสต์เชื่อและวางใจในพระองค์เราจะได้รับพระเมตตา ขอบคุณพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน